เตรียมตัวไปเที่ยวเวียดนามกันนะทุกคน เครื่องบินจองผ่านในเวียดนามแอร์ไลน์โดยตรง
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นซิมแบบเฉพาะอินเทอร์เน็ตนะครับ คือใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างเดียวไม่สามารถโทรได้นะครับ
ซูเปอร์ลิฟ สีส้ม จองไว้ 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเตรียมตัวไปเที่ยวต่างประเทศกันนะทุกคนเด้ซึ่งมีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมตัวแล้วก็เรา มีการแบบช้อปปิ้งกันมาด้วยแล้วแบบว่าจะมาแกะให้ดูว่าเออช้อปปิ้งอะไรเพื่อที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะรอบนี้ที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวเวียดนามกันนะทุกคนโดยที่เราไปเที่ยวเวียดนามสามคืนสามวันอืมไปถึงตอนกลางคืนแล้วก็ไปนอนก่อนแล้วก็เที่ยวอีกวันหนึ่งได้เลยอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนแรกอ่ะจะบินไปตอนเช้าแล้วก็ไปถึงนู่นกลางวันอะไรเงี้ยมันได้เที่ยวจริงๆแค่หนึ่งวันแบบเต็มวันก็เลยรู้สึกว่าโอ้งั้นเราบินไปกลางคืนดีกว่าเราก็ไปนอนเลยอะไรเงี้ยเออแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการแบบเตรียมตัวเพิ่มเติมนะฮะแบบว่ากระโปรงกระเป๋าอุปกรณ์ accessory ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลย มีการช้อปปิ้งกันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูก่อนว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะครับช็อปอะไรมาบ้างนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมีความยาวหน่อยนะทุกคนเออแล้วก็อาจจะถ่ายหลายรอบนะครับเพราะบางทีก็อาจจะถ่ายตอนที่เออ ได้ของอีกอันนึงมาแล้วหรือเตรียมเอกสารหรือไปแลกตังค์อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูละกันแบบ รวมๆนะครับเรามาดูกันก่อนว่าได้อะไรมาบ้างนะครับของต่างๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่อง description นะครับหรือถ้าหากเราสามารถแปะตัวสินค้าได้ในวิดีโอนี้เลยก็จะแปะไว้ให้ในวิดีโอนี้เลยนะครับแต่เรามาแกะอันนี้ก่อน คืออะไรนี้อันนี้เป็น อันนี้คือกระเป๋านะฮะทุกคนเป็นกระเป๋าแบบใบใหญ่ๆเลยอย่างนี้เออ feel แบบ feel แบบใส่ของได้เยอะๆแพ็คเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะทุกคนเอออันนี้เนี่ยคือเราบอกก่อนว่าเราอ่ะบินของ Vietnam Airlines นะครับมันมีในราคาเนี่ยเขาก็จะรวม Carry On นะครับแล้วก็รวมกระเป๋าโหลดใต้เครื่องไปด้วยนะครับซึ่งเอ่อเราเห็นว่าเขาเขียนว่าสิบกิโล Carry On สิบกิโลเนาะแต่ว่าเราก็เผื่อเผื่อไว้ save ไว้ก็ใส่ไปสักเจ็ดกิโลไม่เกินก็จะดีกว่านะฮะเออแล้วก็เราอ่ะก็จะมีกระเป๋า Carry On อันนี้หนึ่งใบนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยยังไม่มั่นใจอันนี้คือเอามาก่อนมันจะมีอีกใบหนึ่งที่ที่มันทรงโอเคกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว Carry On ได้โอเคกว่านี้ก็อาจจะเอาใบนั้นไปแต่ว่าอันนี้มาให้ดูก่อนว่ามันใส่อะไรได้แบบมันก็ค่อนข้างใหญ่อันเนี้ยก็อาจจะเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางไหมหรืออะไรยังไงนะคือซื้อมาแบบว่าเผื่อ carry on เลยจริงๆอืมต่อหรือว่าถ้าไม่ได้เป็น carry on หรือแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็ยังใช้ได้เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถเสียบกับกระเป๋าเดินทางได้ที่เป็นแบบ ที่จับอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ดากไปได้อะไรอย่างงี้นะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะใหญ่มากใส่ของได้ค่อนข้างเยอะแต่แบบยังไม่มั่นใจว่าจะเอาใบนี้ไปหรือเปล่านะเออต้องรอดูอีกทีหนึ่ง นี่ ใหญ่มากๆ ต่อไป อันนี้เป็นพวกบรรดากระเป๋าแยกนะฮะ เอ่อ จะใส่เสื้อ ใส่ชุดนอน ใส่ชุดชั้นใน ใส่กางเกงชั้นในอะไรอย่างนี้ หรือเครื่องสำอาง หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีหลายไซส์ อันนี้มีทั้งหมด หก ไซส์ด้วยกันนะฮะ คือเราอะเคยมีอันนึง แต่ว่ามันค่อยๆทยอยหายไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้นะ เนี่ย ก็เตรียมไว้เพราะว่าเราก็อยากจัดกระเป๋าให้มันเป็นระเบียบนะครับ ต่อไป ปึ้ง อันนี้คือสายรัดนะฮะทุกคน สายรัดกระเป๋าเดินทางของเรา เพื่อไม่ให้แบบกระเป๋าเดินทางมันสามารถเปิดออกมาได้ นึกออกไหม ก็คือแบบเป็นเหมือน safety อย่างหนึ่งนั่นแหละ คือเราก็มีไว้เพื่อจะได้แบบสบายใจ แล้วก็การที่มีไว้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบสังเกตได้ว่า อ๋อ กระเป๋าอันนี้มันของฉัน อะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยกระเป๋ามันจะชอบมีลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็สีคล้ายๆกันเนาะ ถ้าหากว่าเราไปถึงที่นู่นแล้วแบบว่ามันมีกระเป๋าคล้ายๆกับเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาจุดสังเกตที่แบบว่าเราสังเกตได้ว่า อ๋อ อันเนี้ยถ้ามีสายอันนี้คือของเรานะ แล้วก็ตรงนี้นี่มันจะมีแท็กด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะแท็กได้เนาะ เขียนชื่อเขียนอะไรไป เผื่อเวลาเราไปถึงที่นู่นแล้วมันแบบมี มีกระเป๋าเดินทางที่มันคล้ายกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย และดันมีสายคล้ายกันกับเราอีก เราก็มาดูตรงนี้ได้ว่า อ๋อ อันนี้มันเป็นของเรานะ อะไรอย่างงี้ได้นะครับ อืม ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นสายรหัสด้วยนะ แต่ว่าตั้งยังไง เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงว่าเขาตั้งยังไงนะทุกคน อีกอันนึง อันนี้คือเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าไปต่างประเทศเนี่ย ควรจะมี ถ้าคุณไม่อยากจ่ายค่าน้ำหนักเพิ่ม เพราะว่ามันคือที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋านะทุกคนแบบพกพานะครับ คือเราอะ นี่ นี่ คือเรามีปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะ เราจะแบบน้ำหนักมันจะเกินปะวะ น้ำหนักมันจะเกินปะวะ เราจะโดนชาร์จไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วบางทีอะเรา เราไปต่างประเทศก็จริง แล้วก็อาจจะไม่ได้โหลดใต้ท้องเครื่องก็จริงอะไรเงี้ย แต่มันก็ต้องชั่งน้ำหนักกระเป๋าที่จะ carry on ด้วยนะครับ คือถ้าแบบว่าอย่างที่ฉันเคยเจออะ ใครที่เดินถือกระเป๋าเดินทางแบบ carry on ไปอะ คือโดนแน่นอน คือเขาอะตรวจเลยว่าเอออยู่ต้องชั่งก่อน หรือบางคนที่แบบว่าถือเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าถือไป ถ้ามันใหญ่เกินอะ มันใหญ่เกินขนาดที่เขาแบบมีมาตรฐานเอาไว้อะ เขาก็ไม่ให้เอาขึ้น เออ ถ้าสมมติมันเกิน
ติ้ง อันก่อนเนี่ยก็คือเราคิดว่าเฮ้ย จะเอาอันนั้นนะ carry on ไหมหรืออะไรยังไง แต่ว่าเออเรารู้สึกว่ามันมีอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เราคิดว่ามันน่าจะใช้ได้หลายรอบนะครับ เออ แล้วทรงมันก็สวยด้วย ก็เลยซื้อมานะฮะ อืม ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ ติ้ง อันนี้จะมีความเป็น พี วี ซี นิดนึงอ่ะ เหมือนจะเป็นหนังดีหน่อยอ่ะทุกคน แล้วก็ด้านในบุผ้า เออ คือเราชอบเพราะว่าหนึ่งคือทรงมันค่อนข้างสวยเห็นไหม เออ ทรงมันสวยมาก ก็สามารถใส่กับกระเป๋าเดินทางได้นะฮะ นี่ แล้วก็สามารถที่จะพับได้ อย่างนี้ ให้มันเล็กลง ถ้าของเรายังไม่เยอะพอ แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นอย่างเงี้ย เออ ให้เราสามารถที่จะแบบมาผูกกันได้นะ น่ารักมากเลยอะ ทรงสวยแล้วก็ เออเราไม่แน่ใจว่ามันเป็น มันเป็นแบบสะพายข้างนะทุกคน นี่ มีสายมาให้ ก็สามารถใช้สะพายข้างได้ด้วยนะครับ นี่เปิดตรงนี้ได้ด้วย ขยายใหญ่ขึ้น เฮ้ย คือมันแบบใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ อันนี้ก็ตอนขาไปเนี่ย เราว่าเราจะเอาอันเนี้ยโหลดใต้เครื่องไป แต่ว่าตอนขากลับอะก็อาจจะเอาอันเนี้ย Carry On ขึ้นเครื่องไปนะฮะทุกคน น่ารักดี แล้วก็คุณภาพดีด้วย ไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศก็สามารถใส่ของได้เยอะนะ เผื่อใครแบบไปเที่ยวในประเทศอะไรเงี้ย ต่างจังหวัดก็ แนะนำกระเป๋าอันนี้เหมือนกันนะทุกคน สวยสวยแนะนำ มีหลายสี สีดำ สีเขียวอะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าหากมีมาอีกเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูอีกนะครับ
อ่ะทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องเรื่องเรื่องของการไปเที่ยวเวียดนามกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมส่วนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือซิมนั่นเองนี่อยู่ในนี้แล้ว คือเราอะสั่งซิมออนไลน์มานะฮะ เพราะว่าคือเราไปถึงนู่นอะน่าจะประมาณห้าทุ่ม แล้วก็กว่าจะออกจากสนามบินนะคือคิดว่าเที่ยงคืนน่าจะได้ออก แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าที่สนามบินอะเขาจะยังขายซิมอยู่ไหม ก็เลยซื้อซิมมาไว้ก่อนนั่นเองนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยซิมที่มีขายเนี่ยมันจะมีความแบบตัวเลือกค่อนข้างเยอะแล้วก็สับสนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีซิมที่รายวันวันหนึ่งเนี่ยใช้ได้ห้ากิกอย่างเงี้ย หรือบางที่เนี่ยก็เป็นแบบทั้งทริปเลยอย่างเช่น สี่ วันใช้ได้ สามสิบ กิกอย่างเงี้ย เออ คือทางเราก็เลยแบบว่าพยายามเลือกแล้วก็หาที่คิดว่าตัวเองใช้ได้อย่างเหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ เราสั่งมาด้วยกัน สาม ตัวนะครับ สั่งให้อู่ด้วย หนึ่ง อัน แล้วก็สั่งให้ตัวเองอ่ะสองอัน เพราะว่ากลัวไม่พอนะครับใน หนึ่ง วัน เรามันเป็นสายโซเชียลมีเดียอัพโหลดอยู่แล้ว เราเป็น content creator ขนาดนี้ เราก็เลยต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับ ไม่พอถ้าถึงสนามบินแล้วมันสามารถที่จะซื้อแบบ unlimited ได้ ฉันก็อาจจะไปซื้อแบบ unlimited นะ เฮ้ย แกอะไรขนาดนั้นน่ะ เราเห็นว่ามันมีหลายบริษัทมากๆที่ขายซิมนะทุกคน แต่ว่าทางเราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ เออ คือแบบเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า อืม แพงจังเลย เออ แต่ว่ามันเป็น eSIM เนาะ เป็น feel เหมือนแบบว่าไม่ต้องใส่ซิมแล้วอะ ก็คือมันสามารถเปิดใช้บริการในมือถือได้เลย โดยไม่ต้องที่จะไปใส่ซิมที่หลังอะไรเงี้ย แต่ว่าอันแบบนี้จะเป็นซิมที่เราต้องซื้อมาใส่เองนั่นเองนะฮะทุกคน แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันก็จะดีในกรณีที่แบบเราไปถึงปุ๊บแล้วเราใช้ได้เลย แต่อันเนี้ยมันจะเป็น feel ว่าเราจะต้องทำการใส่
ซิมการ์ดนี้ก่อนก่อนที่จะไปถึงที่นู่น หรือถึงที่นู่นแล้วไปเปลี่ยนใส่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมเข็มจิ้มซิมอะไรเงี้ยไปด้วยนั่นเองนะครับ เราสั่งมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นซิมแบบเฉพาะอินเทอร์เน็ตนะครับ คือใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างเดียวไม่สามารถโทรได้นะครับ อันนี้เราเลือกมาเป็นแบบเจ็ดกิกต่อวันนะครับ โดยที่ใช้ได้ทั้งหมด สี่ วันนั่นเองนะครับ อืมเขาก็จะเขียนรายละเอียดมาให้เนาะ แล้วก็มีวิธีนะฮะก็คือใส่ซิมในมือถือ รอจับสัญญาณ เปิดไอคอน Data Roaming โปรดศึกษาคู่มือก่อนแนะนำโดยละเอียดด้านในนะฮะ มีคู่มือมาให้นะครับ คิว อาร์ code มาให้วิธีการใช้นะครับ เรา อันนี้มาหนึ่งอัน แล้วก็เอาแบบโทรได้มาอีกหนึ่งอัน แบบโทรได้เนี่ยจะเป็นตัวห้าจิกนะฮะ ก็คือความเร็วเน็ตห้าจิกต่อวันนะครับ พร้อมกับเบอร์ ซึ่งที่เราเลือกแบบมีเบอร์มาด้วยเนี่ย เพราะว่าเราเผื่อไว้โทรจองหรือติดต่อกับ Grab อะไรอย่างนี้ ซื้อแบบเป็นโทรมาด้วยนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะใช้งานนะคะว่าจะใช้งานแบบใดนั่นเองนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าซื้อมาเผื่อไว้จริงๆ เราจะใช้อันนี้เป็นตัว main หลักนะครับ ตัวอันนี้จะเป็น main รองเผื่อที่กรณีแบบว่าเราใช้อันนี้หมดแล้ว ในวันนั้นก็เปลี่ยนเป็นอีกอันนึงไปอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็แบบเป็นทุกทริปไม่ใช่แค่ทริปนี้ เตรียมแบบนี้ทุกทริปทั้งไทยทั้งในไทยทั้งที่ไหนก็ตามเตรียมหมดจ้า
ส่วนเรื่องของเอกสารต่างๆเนาะเราก็มีการเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะมาในหมวดของส่วนของแบบเอกสารที่มันอยู่ในอีเมลนะครับ เอกสารหลักๆเลยที่เราเตรียมไว้นะก็คือเรามีแผนเที่ยวเนาะ คือแผนเที่ยวเนี่ยคือมีไว้เพื่อที่จะแบบเพื่อตมเขาอยากรู้ว่าจะไปไหนบ้างอะไรเงี้ย เราจะได้โอเค plan ไว้แล้วเราก็เป็นไกด์ feel แบบว่า plan ไว้ด้วยว่าตัวเองอ่ะอยากจะไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไว้ว่าเออไปตรงนี้ตรงนี้อยู่อยู่ในแผนที่ตรงไหนอะไรอย่างนี้เออมีเรื่องของเอกสารแบบพวกที่จองที่พักแล้วก็จองเครื่องบินขาขาไปขากลับอะไรเงี้ยก็มีไปให้พร้อมเราก็ส่งกันกับเพื่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะทริปนี้เนี่ยเราไปกับอูสองคนเนาะก็มีการเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการจองที่พักนะครับเราจองที่ใน Agoda นะครับโรงแรมเป็นยังไงอะไรยังไงก็ไปรอติดตามดูในวิดีโอเวียดนามแล้วกันนะครับเราอ่ะบินไปถึงนู่นประมาณห้าทุ่มเนาะเราก็ต้องมีการคุยกับโรงแรมก่อนว่าโรงแรมเนี่ยสามารถเช็คอินหลังห้าทุ่มได้ไหมเพราะว่าการไปถึงนู่นห้าทุ่มอ่ะบางทีมันก็อาจจะ delay หรือเปล่าหรือบางทีไปถึงนู่นแล้วกว่าจะผ่านตมมีคนเยอะไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยเราก็เลยถามไปว่าเออหลังจากแบบห้าทุ่มไปเนี่ยสามารถเช็คอินได้อยู่ไหมถามให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราอะเจอจองอันนึงแล้วไปถามเขาที่หลังว่าแบบว่าเออสามารถเช็คอินหลังห้าทุ่มได้ไหมอะไรเงี้ย ไม่มีการตอบกลับจากโรงแรมนะครับเราเนี่ยไปดู รีวิวต่างๆเนาะก็มีคนรีวิวไว้ว่าโรงแรมเนี้ยคือไม่มีคนอยู่ตอนกลางคืนก็คือล็อบบี้อ่ะไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเออเราก็เลยว่าอ๋อโอเคงั้นเรากดยกเลิกเราก็จองที่ใหม่ไปเลยหนึ่งอย่างเลยก็คือการที่ล็อบบี้มันไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็อันตรายต่อคนที่ไปถึงนู่นดึกเพราะว่าถ้าเราไปถึงนู่นแล้วปุ๊บแล้วฉันต้องแบบว่าโอเคเทคหาว่าโอเคเดี๋ยวกำลังจะไปถึงแล้วแล้วหลงทางอย่างเงี้ยแบบคุณอยู่ตรงไหนฉันถึงอยู่ตรงนี้แล้วจุดตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปถึงแล้วมันแบบอยู่ในซอกในซอยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีคนที่สามารถจะเทคคุยกับเราได้หรือว่าติดต่อสื่อสารได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นก็หาสถานที่ที่แบบล็อบบี้เขาสามารถบริการเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะดีนั่นเองนะคะทุกคนไหนๆเราก็ไปเป็นโรงแรมแล้วเราไม่ได้จ่ายแบบ สองสามร้อย อะไรอย่างนี้แล้วก็เราไปดึกด้วยก็คือเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจองที่พักของเราเนี่ยเราก็เลยจองที่พักที่มันสามารถเห็นได้ชัดแล้วก็อยู่ถ้าติดริมถนนแบบไม่ใช่ถนนใหญ่หรือแบบเขาเรียกอะไรหาโรงแรมที่มีความติดถนนน่ะเออเพราะว่าบางโรงแรมอ่ะมันอยู่ในซอกในซอยอ่ะต้องเดินเข้าไปแล้วต้องแบบต้องมองดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์มันเหมือนแบบมันเหมือนโรงแรมเกสต์เฮาส์โรงแรมตู้แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็เป็นโรงแรมดีๆนะแค่ว่าการเดินทางเข้าไปตรงนั้นอ่ะมันค่อนข้างจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนแต่ว่านี่ก็ลองคุยกับคนเวียดนามแล้วว่าเอ้ยกลางคืนของเวียดนามเป็นยังไงอันตรายไหมเขาบอกว่า เวียดนามตอนกลางคืนก็คือแบบ nightlife เหมือนกันไม่ใช่ว่ากลางคืนแล้วไม่มีอะไรเลยมีมีเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็เลยว่าโอเคสบายใจแต่ก็เลือกโรงแรมที่ติดถนนที่มันสัญจรดีๆไว้ก็ดีเพื่อที่จะปลอดภัยเนาะถึงแม้ว่าฉันเป็นผู้ชายกันสองคนก็ตามแต่ว่าเลือกความปลอดภัยก่อนเออโจรมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเลือกผู้ชายหรือผู้หญิงมันเลือกคนที่แบบไอ้นี่น่าจะเอาไปได้ก็มันก็เอาอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องระวังแล้วก็เวียดนามก็มีความมีมิตรอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีมิตรเออเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวด้วยการไปถึงดึกๆนี้ก็ต้องค่อนข้างระวังตัวเนาะแล้วก็แผนของเราเนี่ยพอไปถึงที่นู่นเนาะก็จะใช้ Grab นะครับใช้ Grab ของประเทศไทยได้เลยนะครับอืมเป็นเป็นแอปเดียวกันได้เลยเรื่องของเงิน เรื่องของเงินเนี่ยเรา จะแลกไป นิดนึงประมาณคิดว่าประมาณสาม สามพันนะครับเออแต่ว่าก็จะมีเงินสดไทยไปด้วยแล้วก็จะมีเงินในบัญชีไปด้วยแล้วก็เป็นบัตร Travel Card ไปด้วยนะครับอันนี้เผื่อกรณีที่เฮ้ยเราแบบอ่า สามพัน ไม่พอจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆมันจะพอนะทุกคนคือถ้า สามพัน ไม่พอนี่คือแบบ แกไปหิ้วอะไรหรอแกไปหิ้วแบรนด์เนมหรือเปล่า ก็จะมีบัตร Travel Card บัตร Travel Card เนี่ยของเราจะใช้เป็นของกรุงศรีเนาะคือสามารถสมัครในแอปของกรุงศรีได้เลยนะครับของกรุงศรี คือที่เราเลือกของกรุงศรีเนี่ยเพราะว่ากรุงศรีอะก็คือเราสามารถที่จะเติมตังเข้าไปในบัตรได้เลยแล้วก็แลกได้เลยแลกเสร็จปุ๊บ โอเค เราใช้ไม่หมดแลกคืนแลกคืนปุ๊บ โอนเข้าในบัญชีหลักของเราได้เลยค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ rate ไม่ได้ต่างกันมาก สามารถที่จะเอาไปกดตังค์ได้หรือว่าเอาไปรูดก็ได้นะครับอืมแล้วก็จริงๆของเวียดนามเนี่ยประเทศเขาจะใช้เงินสดเป็นหลักนะครับ เงินสดเป็นหลักเลย เครื่องบินก่อนที่จะจองเราก็เปรียบเทียบหลาย ๆ อัน จองผ่านในเวียดนามแอร์ไลน์โดยตรงเลยนะฮะทุกคนไม่ได้ผ่านจากใน Agoda หรือว่าเว็บ trip dot com หรืออะไรไม่ได้จองผ่านตรงนั้นนะฮะเพราะว่าพอเรามาดู rate ราคาแล้วเนี่ยจองกับเวียดนามแอร์ไลน์ที่เป็นเว็บของเขาเลยโดยตรงอ่ะค่อนข้างถูกกว่า แล้วก็ความละเอียดในการกดซื้ออ่ะค่อนข้างละเอียดกว่า บางทีอ่ะเราไปกดของใน Agoda มันไม่สามารถที่จะมาระบุได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อาหารอันนี้อาหารอันนั้นหรืออันนี้เออคือมันไม่มีทุกคน แต่ว่าถ้าเราจองผ่านในเว็บของเอ่อเวียดนามแอร์ไลน์หรือว่าเว็บสายการบินโดยตรงอ่ะเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าโอเคเราบิน flight นี้นี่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 นี้เอ่ออาหารที่เราจะเอาบนเครื่องคือจะมีอันนี้อันนี้อันนี้ขากลับจะเป็นอันนี้ หรือจะเพิ่มอะไรแล้วเอ่อรายละเอียดต่างๆ คือมันครบมันอ่านครบในในเว็บเดียวของมันเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกจองผ่านตรงนั้น แล้วก็ราคาสำหรับเราเราดูแล้วถูกกว่านะฮะแต่ไม่ได้ถูกกว่ามากแบบโอ้โหแต่ก็ถูกกว่าเพราะว่าบางทีไปจองกับในเว็บ Agoda เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นเนอะแล้วก็เขาก็ขายบริการเสริมของ Agoda เองด้วยอะไรเงี้ยเออก็ก็เป็นเรื่องที่ดีแบบบางที Agoda เขาก็จะแบบเป็นคนคอยคุยให้ เวลาเรามีปัญหาอะไรเราสามารถโทรคุยกับ Agoda ได้เลยว่า Agoda เครื่องบินมันอย่างนั้นอย่างนี้ คุยให้หน่อยได้ไหม Agoda เขาก็จะคุยให้ แต่ว่าถ้าเราอะจองกับเวียดนามแอร์ไลน์โดยตรงหรือสายการบินโดยตรง เราต้องโทรเข้าไปที่สายการบินเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันใครที่แบบว่ามั่นใจว่าจะจองกับ Agoda เพราะว่าเอ้ยอยากให้ Agoda เป็นคนคอยสื่อสารให้อะไรเงี้ยก็ไปซื้อกับ Agoda ก็ได้ อันนี้ก็อาจจะมีการจ่ายเพิ่มนิดนึงแต่เรารู้สึกว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าเรากำลังซื้อบริการของ Agoda ด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวเราเรื่องของ ตั๋วเครื่องบินเราไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ถ้ามันมีปัญหาก็สามารถที่จะ call to สายการบินได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตั๋วเครื่องบินนะครับไปกลับของเราที่เราคุยกันที่เรารวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบเกือบ หกพัน นะฮะไม่ถึง หกพัน นะครับ ห้าพัน กว่า เพราะว่าเราเป็นเที่ยวบินที่มันดึกนะครับทั้งตอนขาไปแล้วก็ขากลับเลย เที่ยวบินดึกจะค่อนข้างถูกนะครับขาไปเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ขากลับก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะเออแล้วก็เป็นตั๋วเครื่องบินที่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า full full service ไหมแต่ว่าก็ไม่น่าจะขนาดนั้นเออนะเพราะว่ามันก็มีอาหารให้นะฮะแล้วก็มีน้ำหนักกระเป๋าให้ ยี่สิบสาม กิโล Carry On ได้ สิบ กิโล แต่ว่าอันนี้ก็ สิบ กิโลเราก็ไม่มั่นใจเราก็คิดว่าน่าจะ safety ที่สุดก็คือเอา เจ็ด กิโลไว้ก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตามที่เราเตรียมตัวไว้นะเออแล้วก็พาสปอร์ตก็ทำไว้ให้เรียบร้อยพาสปอร์ตก็ ควรจะไม่ให้หมดอายุภายใน หก เดือนนะครับ เออ ก็ใครที่จะหมดอายุใน หก เดือนนี้ก็ไปทำใหม่ก่อนได้เลยนะครับ ก็เตรียมตัวประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมีไปแลกเงินเนาะ แต่ว่าแลกเงินน่ะ เราอ่ะไม่แน่ใจว่าแลกเงินเนี่ยคือเป็นเวียดนามดองอ่ะ มันบางที่มันจะต้อง คือเราเห็นคนอื่นที่เขาไปเนาะ มันต้องจองไว้ก่อน ถ้าเราได้มีการไปแลกเงินแล้วไปรับเงินแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ชึ่มปิ้ง ตอนนี้เรากำลังจะไปแลกตังค์ SuperRich กันทุกคน เพราะว่าเราอ่ะจะไปเที่ยวเวียดนามกันถูกไหม เราก็ต้องแลกเงินก่อน แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปแลกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนการแลกคือยังไงบ้างนะฮะทุกคน ตอนนี้เรามาแลกที่ SuperRich นะครับ มากับผู้ร่วมทริป
ว่า
ผู้ร่วมทริป
หวัดดี
<laughs> มันอยู่ตรงกลางแล้ววะ
<laughs> หวัดดี ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่า
เออได้อยู่ เดี๋ยวไปแลกตังค์แป๊บหนึ่ง
เราไม่เอามา
SuperRich สีส้ม จองไว้
สองล้าน
อุ้ยมีเงินสองล้านเลยเหรอ โอ้โห
เออ
รวยจังเลย สองล้านอะไร
เออ สองล้าน
บาท สองล้านบาท บาท บาท สองล้านบาท บาท สองล้านบาท พูดให้มันเข้ากระเป๋า สองล้านบาท มีเงินสองล้านบาท ถ้ามีเงินสองล้านบาทเนี่ยคือโดนตรวจสอบเลยนะ ดูจากหน้าตาด้วย ไม่ได้ดูจาก ไม่ได้ดูจากฐานะการเงินหรือการงานนะ หน้าตาคือดูมีพิรุธ แลกเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน SuperRich
แบงค์ร้อยกว่าบาทนี้ก็คือเก็บไว้แล้วเดี๋ยวค่อย
เราไปแลกเงิน SuperRich มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แต่คือเหมือนแบบว่าอันนี้ก็คือ มาแลกไว้ก่อน แต่ว่าอันนี้คือเราจองกับ SuperRich สีส้มนะ มันจะมี SuperRich สีเขียวกับสีส้ม
อ่ะมันแตกต่างกันยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน งงเหมือนกัน
อ้าว <laughs> จริงเหรอ
เออแต่ว่าเราแลกสีส้มเพราะว่าที่ซีคอนมีเป็นสีส้ม ใครที่จะไปแลกตรงไหนใกล้ๆคุณก็เช็คดูว่า SuperRich ของคุณสีอะไร อันนี้เราจองมาแต่ว่าโทรจองเขานะ มันจะมีจองออนไลน์แบบว่าจองในในเว็บนะ แต่จองในเว็บอะคือต้องจ่ายตังค์เลย แต่ถ้าจองแบบว่าโทรจองเขาอะบอกเขาไว้ได้ว่าเราจะมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย นี่ก็โทรไปจองบอกว่าเอากี่บาทกี่บาทว่าไป นะครับ แล้วเขาก็จะเตรียมไว้ให้ แต่ทีนี้เรามาเราได้แต่แบงค์ใหญ่ก็คือได้แบงค์ห้าแสนทุกคน เออ เราอยากได้แบงค์ย่อยเพราะว่ารู้สึกว่าบ้านเขามันไม่ได้ใช้แบงค์ใหญ่กันขนาดนั้น แต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมก็ดี แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าเราก็เห็นข่าวว่าเขาไม่ ถ้าถ้าเขาทอนตังมา ก็ต้องเหมือนแบบนับตังทอนดีๆว่าเขาทอนมาให้ครบไหม ถ้าเขาทอนมาไม่ครบก็เท่ากับว่าเราจะโดนโกงนั่นเอง ก็ต้องระวังตัวกันด้วย แล้วก็ใครจะไปแลกก็ไปแลกได้นะจ๊ะทุกคน มาแลกตังค์แล้วก็มากินโมโม่พาราไดซ์
อยากกินเนื้อแล้วว่า
อืม อืม อร่อย ขั้นตอนการแลกตังค์ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อแล้วนะทุกคน
แล้วก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ถ้าหากว่าเราได้ไปถึงเวียดนามแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมีคลิปเที่ยวเวียดนามมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอน เมืองที่เราไปก็คือโฮจิมินห์นะคะทุกคนไปเที่ยวแบบเอา joy ๆเอาแบบ feel แบบเที่ยวในเมือง ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เมืองหลวงเขาแต่ว่าคาเฟ่เสื้อผ้าแหล่งท่องเที่ยวเขาก็น่าสนใจ เออไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่น่าไปอะไรอย่างงี้แต่ก็คือไปลองไปดูหน่อย
แล้วก็ฝากทุกคนรอติดตามคลิปวิดีโอที่เราจะไปเที่ยวที่เวียดนามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์
เอามึงบอกเขา
กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ
แล้วก็จะ warp ไปที่ เวียดนาม ไป let's go.
บ๊ายบาย go go.